งานนี้บุ้งกีก็มานะผู้ชม นี่ฮะไซส์โรงงาน โรงโม่โรงเหมืองเท่านั้นเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูไซส์นี้หน่อย นี่คือไซส์ที่เราใช้งานสำหรับรถขนาด 20 ตันนะครับ บุ้งกี 0.9 คิว หรือบางคนก็เรียกว่าเป็นบุ้งกีคิวซึ่งจริงแล้วเขาก็มีขีดความสามารถในการตักเกินคิวอยู่แล้วล่ะ ตัวนี้เป็นบุ้งกีงานฝีมือคนไทยนะครับโรงงานอยู่ที่ไทย กับโรงงาน starbut Thailand เนี่ยฮะ มีเป็นพวกหัว ripper ครับ แล้วก็มีพวกหัวเจาะลายไปหัวเจาะกระแทกครับซึ่งราคาเขาบอกว่าถูกสร้างแล้วก็ผลิตมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลย ราคานี้ เข้าถึงได้ง่ายครับ แล้วก็ที่สำคัญฮะ สังเกตอะไรไหมเนี่ยตรงเนี้ยเหล็กนะฮะเหล็กเขาจะมีความหนา แล้วก็ใหญ่กว่านะครับ ในราคาน่าจะถูกกว่าของท้องตลาดด้วยแหละ ถูกกว่าเจ้าใหญ่ๆด้วยท่านผู้ชมผมใช้คำนี้เลย ครับ ดูสิ่งที่ก็เสริมมา เสริมเหงือก เสริมรอยเชื่อมนะฮะ อ่ะมาแล้วครับเดี๋ยวพาไปรู้จักกับพี่วินัย
วิชัยครับ
พี่วิชัยนะโอ้โทษทีสวัสดีครับพี่
ครับ เฮ้ยสวัสดีครับ
ครับมาแนะนำหน่อยฮะ
ครับ อันนี้เป็นบุ้งกีนะครับ บุ้งกี Heavy Duty นะครับ ใช้กับงานของ 320 PC 200 หรือว่า SK 200 210พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ
เป็นบุ้งกีขนาดรถ
ใช่ครับ ใช่
ก็ความจุประมาณ 0.9 ประมาณไม่เกินคิวประมาณนี้
0.9 ครับ
ครับอ่ะดูพระเอกเราหน่อยฮะ
ครับ อันนี้ของรถ380
นี่
36 ตัน
ครับ รถงานเหมืองโรงโม่
ใช่ครับ เป็นขนาด 1.6 ครับ
ครับตักทีเดียวเนี่ยคุ้มเลย
ใช่ครับใช่
มาดูพี่เบิ้มหน่อยครับพี่
อ่าฮะอันนี้ใช้ของงานของ PC 350 500 อย่างเงี้ยครับอันนี้ 2.5
อ๋อ ครับ
ครับ
2.5 คิวนะผู้ชม
ใช่ครับ
ตักใส่6 ล้อในครั้งเดียวเนี่ยหายห่วง
อันนี้ ก็ heavy duty อันนี้ก็งานเหมืองงานหิน
เลย กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Heavy Duty
ใช่ครับผมวันนี้เอามาเป็น
ครับ
heavy duty หมด
ขออนุญาตลง detail รุ่นนี้หน่อยที่บอกว่าเป็นเกรดธรรมดาแต่เราเสริมให้มันเป็น Heavy Duty
ครับ
ในราคาเท่าเดิม กับโรงงานทั่วไป
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับ เสริมกันสึกตรงนี้ให้1แผ่นนะครับ
มีกันสึกให้
แล้วก็เสริมตรงนี้หนา 14 มิลให้อีก 1 1 2 3 4 5 5 แผ่นนะครับ
ครับผม ครับเหล็กกันสึกตรงหลังมือนะผู้ชมซึ่งตรงเนี้ยมันชอบสึกเพราะว่าเราเวลาตักมันจะไปครูดครับตรงเนี้ยจะสึกเร็วกว่าเพื่อนเลยครับแล้วก็ร่องเหงือกล่ะพี่
ใช่ครับ เราตัด ใช่ ร่องเหงือกผมก็เสริมกันตรงนี้ให้ครับ เพราะว่าเวลาขุดไป ส่วนใหญ่มันจะเว้าเข้าไปตรงนี้นะครับ เว้าเข้าไปตรงนี้ผมก็ทำตรงนี้เพิ่มเติมให้เข้ามานะครับ
ครับ ขออนุญาตเปิดเผยราคานิดนึงได้ไหม
อันนี้ราคาถ้ายังไม่รวมแวตรวมค่าขนส่งก็อยู่ที่ประมาณที่ 69,000 นะครับ
โอเคครับผู้ชมครับราคาไม่เกิน 70,000 นะฟังกันสรุปง่ายๆครับ นะน่าสนใจครับกับราคานี้ ปอกนี้ก็จะเป็นรูมาตรฐานของเขาเลย
ใช่ครับมาตรฐานครับโต 80 มาตรฐานถูกไหมครับ
ครับ ปกติแล้วข้างตัวนี้จะถ้าเป็นบุ้งหยีตลาดจะไม่หนานะ
ครับ
ตัวนี้จะเห็นได้ว่าความหนานี่หนาปึกเลย เกือบเกือบนิ้วเลยแล้วเนี่ย อ่ะครับรายละเอียดนะฮะ นี่ครับถ้าเกิดว่าใครขุดไม่เข้านะ นี่ใช้เจ้าตัวนี้ บ้านเราเรียกกันว่างาช้าง งาช้างหรือว่า ripper ครับ ก็ใส่รถขนาดขุด มีตั้งแต่14 ตัน 20 ตันนะผู้ชม ราคาต้องบอกว่าของเขานี่ทำมาเพื่อคนไทยเลย โดยเหล็กเนี่ยนำเข้ามาจากเมืองจีนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการผลิตแล้วก็โน้ตฮาวของเขาเนี่ยใช้เป็น robot นะฮะในการเชื่อม
200 5 ตัน
บางส่วนครับพับม้วนมาแล้วก็มาประกอบที่เมืองไทยฮะโรงงานเขาบอกว่าอยู่ที่ระยอง
ใช่ครับ200
อำเภอบ้านค่ายนะฮะ
เมื่อนี้ของ
ถ้าจะไปจะมาก็นี่เลย ตามชื่อที่อยู่บริษัทเขาครับหาง่ายอยู่ บริษัท starbut 350 หมู่ 3 ถนนบ้านค่าย
อยู่ระยอง
ตำบลหนองละกอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ search หาในระบบ นี่ครับ ตามนี้เลย ส่วนราคาตอนนี้เขาบอกว่าราคาค่อนข้างที่จะ โอเคเลยล่ะ ถือว่าคุ้มฮะคุ้มที่สุดแล้ว นี่ มีฐานการผลิตประเทศไทยประสบการณ์มากกว่า 30 ปีสำหรับเครื่องจักรหนักครับ หัวแยกกระแทก นี่ก็หัวแยกกระแทกสำหรับรถขนาด 3 ตันโทษที 5 ตัน 8 ตันนะตัวนี้ใช้ได้ครับ ตัวนี้คือ Quick Copper นะครับกึ่งออโต้ เวลาที่ลูกค้าซื้อไปเขาบอกว่าในการใช้งานก็ต้องถอดสลักนิรภัยตรงนี้ก่อนทุกครั้งนะฮะ ยังไม่ถึงระดับออโต้ครับผู้ชมตัวนี้ก็สำหรับรถขนาด 5 ตัน แล้วก็มารถขนาด 20 ตันครับ starbut ถือว่าน่าสนใจครับกับบูธนี้